สัมปจิตชามินาสังสีโม พรหมาจามหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ
บทคาถาเงินล้าน สนใจสั่งจองธรรมะทันใจทุกชุดที่ call center 086 977 9615 086 977 9615
โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตาทา วิริยัมปิติปัสสันธิโพชฌังคา
บทสวดมนต์โพชฌัง พุทธวิธีเสริมสุขภาพ สนใจสั่งจองธรรมะทันใจทุกชุดที่ call center 086 977 9615 086 977 9615